สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ตลาดเอราวัณโพธิ์ทอง เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านมาชิมร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านหนึ่งที่มาที่เดียวแล้วจบเลย จบในที่นี้นั้นนั่นก็คือมีทั้งก๋วยเตี๋ยวและก็อาหารตามสั่งด้วย ร้านของเขานั้นเริ่มต้นที่ 20 บาทเพียงเท่านั้นเองนะครับ บรรยากาศของทางร้านเขาเห็นไหมครับ ดูใหม่ๆนะครับ สาเหตุที่ใหม่ขนาดนี้ เพราะว่าเพิ่งเปิดนั่นเองนะครับ ร้านของเขาก็จะเปิดตั้งแต่ 11 โมงปิด 3 ทุ่มเลยนะครับ แล้วก็ขายทุกวันด้วย เห็นเมนูไหมครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมากินสัก 3-4 เมนูนะครับที่ทางร้านของเขานั้นแนะนำมานะครับ เมนูแรกนั้นก็จะเป็นเมนูข้าวผัดปูนะครับ นี่ครับวิธีการทำข้าวผัดของทางร้านเขาเห็นไหมครับ ก็แลดูง่ายๆเลยนะครับ ข้าวผัดของทางร้านเขาเนี่ยทางเชฟเขาบอกมาด้วยนะครับ ว่าจะเป็นข้าวผัดแบบว่าแห้งๆนะครับ แต่เนื้อปูของเขานั้นเป็นเนื้อปูเป็นส่วนที่เป็นเนื้อนะครับ นั่นก็คือกันเชียงหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามปูก้อนนั่นเอง เขาไม่ใช้ขาปูเลยนะครับ สาเหตุที่ไม่ใช้ขาปู เพราะว่าขาปูนั้นมันจะมีเศษนะครับ ทางร้านเขาบอกว่าเวลาผัดไปแล้ว เดี๋ยวลูกค้าจะมาบ่นเอานะครับ ก็เลยใช้เป็นปูก้อนทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ เขาใส่ปูก้อนลงไปในข้าวแล้วก็ผัดด้วย แล้วก็เอามาโรยอีก โอ้ยเห็นไหมครับ คือเน้นๆจุกๆเลยสำหรับจานนี้นั้นเป็นแบบว่าซุปเปอร์จัมโบ้เลยนะครับ ที่พวกเราลองสั่งมานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะครับที่พวกเราสั่งมาด้วยนั้นก็จะเป็นเมนูลวกจิ้มเนื้อนะครับ มีทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นเนื้อ 3 ชั้นเห็นไหมครับ แล้วก็นี่ครับเนื้อน่องลาย โอ้โหเห็นลายไหมครับ คือน่ากินมากๆ และนี่ครับเอ็นแก้วนะครับที่หลายๆ คนนั้นชื่นชอบ เอ็นแก้วของเขาเนี่ยเห็นไหมครับ คือแวววับและชุ่มฉ่ำมากๆ เห็นลายเนื้อไหมครับ คือน่ากินมากๆ ลายสวยงามจริงๆ มีมันแบบว่าแทรกๆด้วยนะครับสำหรับเซตเมื่อกี้ก็ราคา 100 บาทเพียงเท่านั้นเอง แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะครับเป็นเมนูหม้อไฟ ก็จะเสิร์ฟพร้อมกับเนื้อสดตับผ้าคีริ้วแล้วก็ลูกชิ้นนะครับ ยังมีเส้นให้ท่านเลือกอีกด้วยนะครับ เส้นก็จะมีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่เส้นใหญ่เส้นเล็ก วุ้นเส้นนะครับ แล้วก็เส้นหมี่ขาวนะครับโอ้โหเห็นไหมครับ ไฟร้อนๆแบบนี้เลย นี่นะครับ เมนูแรกข้าวผัดปูโอ้โหปูแน่นๆเลย และนี่ครับเมนูลวกจิ้มเนื้อเปื่อยนะครับ สีสันน่ากินมากๆ แล้วก็นี่ครับ ลวกจิ้มหม้อไฟ วู้ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเราสองคนเนี่ยจะกินหมดหรือเปล่านะครับโอ้โหจัดมาแบบว่าเต็มระบบจริงๆ นี่ครับเนื้อสดนะครับ แล้วก็จุ่มลงไปบน น้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเลย น้ำก๋วยเตี๋ยวจากทางร้านเขาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ากลมกล่อมมากๆ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทางร้านเขาใส่กะทิหรือเปล่า แต่ที่ผมเดาๆเอานะครับ น่าจะมีกะทิด้วย ผมก็ลืมถามทางร้านเขามานะครับ หลายท่านนั้นกินกันแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่สำหรับเราสองคนนั้นกินแบบนี้เห็นเนื้อไหมครับ ผมต้องบอกแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวชิมปากน้ำเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบกินที่อะไรที่มันสุกๆไปเลยนะครับ ไม่ชอบกินดิบๆ แต่พอมากินเนื้อร้านนี้เนี่ยเขากินได้แล้วเขาก็บอกว่าไม่คาวแล้วก็อร่อยนุ่ม แล้วก็ละมุนมากๆเลย และนี่ครับเนื้อน่องลายเป็นส่วนที่ทางร้านนั้นเขาภูมิใจนำเสนอมากๆ เห็นลวดลายไหมครับ คือสวยงามแล้วก็สีสันน่าทานมากๆเลย มีมันเป็นริ้วๆ นุ่มๆเลย และนี่ครับเอ็นแก้ว โอ้โห แวววับชุ่มฉ่ำเด้งๆเลยนะครับ ไม่มีความเหนียวเลยเวลาเรากินเข้าไปเนี่ย แล้วมันเข้ากับน้ำจิ้มแจ่วแบบว่าสุดๆเลย โอ้โหเห็นไหมครับ คือเด้งๆ อย่างที่เห็นในคลิปเลย และนี่ครับเนื้อเปื่อยเป็นส่วน 3 ชั้น คือผมบอกเลยนะครับว่าชามนี้เนี่ยผมให้ 5 ดาวเลย แล้วก็หาซื้อที่ไหนไม่ได้อย่างแน่นอน ชามละ100 บาทเพียงเท่านั้นเองนะครับ ใบแดงๆแลกกับคุณภาพเนื้อที่คับถ้วยมากๆเลยนะครับ และนี่ครับข้าวผัดปูโอ้โหเห็นเนื้อปูไหมครับ ขาวๆแล้วก็ไม่มีเสี้ยนหนามอะไรทั้งสิ้นนะครับ เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยคือนุ่มละมุนลิ้นมากๆ และนี่ครับอีกหนึ่งเมนูที่ทางร้านเขาอยากให้ทุกท่านนั้นมาลองกันนะครับ นั่นก็คือปีกไก่ทอดโอ้โหเห็นไหมครับ มีความกรอบนอกนุ่มใน และเวลาเขาทอดมาใหม่ๆเนี่ยผมขอแนะนำให้ทุกท่านนั้นรีบกินไปเลยนะครับ และท่านจะหยุดกินไม่ได้อย่างแน่นอน คือปากมันแผลบเลยนั่นเองสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะลองมาชิมร้านนี้นั้นนะครับ ไม่ว่าท่านจะมาจากเคหะบางปู หรือว่ามาจากทางสำโรง ท่านมาลงที่สถานีช้างเอราวัณแล้วก็เดินมาแค่หน่อยเดียวเพียงเท่านั้นนะครับ ขายทุกวันไม่มีวันหยุดเลย ต่อให้ตลาดจะปิดก็ตามนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่ทานเนื้อนะครับ ทางร้านเขายังมีเมนูหมูให้ท่านเลือกอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เห็นชามนี้ไหมครับ 40 บาท เพียงเท่านั้นเองคือแน่น ๆ เลย โอเคครับสำหรับร้านนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พิกัดแล้วก็รายละเอียดต่างๆ อยู่ในคอมเมนต์ทุกท่านสามารถไปเลื่อนชมกันได้เลย